สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ เอ็ม เอส ไอ Top Player Top Choice
สวัสดีครับ OverclockZone ที วี ครับผมอยู่กับนัท MyStery ครับผมก็วันนี้มี product มาอีกแล้วนะครับก็จะเป็นต้องบอกว่าสำหรับคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ต ทู in วัน อ่ะมีแท็บเล็ตแต่ว่าอยากได้คีย์บอร์ดแบบฟูๆมามาให้ใช้งานด้วย มีมาที่เราแล้วด้วยนะครับก็เป็น product จากทาง HP ครับ Hewlett Packard นะครับอยู่ตรงหน้าผมแล้วกับเจ้าตัวนี้เลย HP Pavilion x ทู ขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วครับก็ห่างหายไปนานนะครับสำหรับ product จากทาง Hewlett Packard หรือว่า HP นั่นเองนะครับวันนี้ก็จัดมันสักหน่อยนะครับก็เริ่มจากดีไซน์ของเจ้าตัวแท็บเล็ตกันก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันคือพระเอกเลยตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ สิบ นิ้วนะฮะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี Touch Screen นะครับสามารถรองรับการ touch screen ได้สบายๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีกล้องนะครับ web camera หนึ่งจุดนะฮะแล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยจะเป็นลำโพงสองฝั่งนะครับเป็นขอบของจอนะครับสีเนี่ยจะเป็นขอบจอจะเป็นสีดำนะครับด้านหลัง บริเวณ cover ด้านหลังตรงนี้นะครับวัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับเนื้อชั้นดีนะครับก็จะเป็นสีออกเทาเข้มๆค่อนไปทางดำเลยแหละนะครับพื้นผิวก็จะเป็นแบบ ไม่ได้เป็นเงาเงาเหมือน glossy นะครับจะเป็นสีด้านๆนิดนึงตรงกลางก็จะมีโลโก้ HP นะครับติดอยู่สำหรับพอร์ตเชื่อมต่อทางด้านข้างนะครับฝั่งนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ช่องเดียวเลย สามจุดห้า มิลลิเมตรสำหรับหูฟังไมโครโฟนนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าดีไซน์ตรงขอบเนี่ยจะมีความบางที่ไม่เท่ากันจะมีการเล่นเล่นดีไซน์นิดนึงนะครับจากหนาไปหาบางมากๆนะฮะสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อทางด้านฝั่งนี้นะครับก็จะมีนี่เลยนะครับ Micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟนะครับแล้วก็ Connect Data ต่างๆนะครับก็ใช้ Micro ยู เอส บี นี่สบายเลยนะครับ ถัดมาครับก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดศูนย์ นะฮะให้มาหนึ่งพอร์ตนะครับแล้วก็พอร์ต Mini เอช ดี เอ็ม ไอ ครับนะฮะจะมี ช่องสำหรับเสียบ card reader หรือเพิ่มหน่วยความจำนะครับเป็น Micro เอส ดี card นะครับก็สูงสุดเนี่ยหกสิบสี่ กิกนะครับ ถัดมานะครับจะมีปุ่ม ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มรูปหน้าต่าง Windows นะครับก็คือกลับมาหน้า Windows หน้าปุ่มก็คือคล้ายๆกับปุ่มเมนูแหละฮะนะฮะ ปุ่มต่อมาครับ เพิ่มลดเสียงนะครับ Volume Up Down นะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิด lock screen หน้าจอนะครับแล้วก็จะมีช่องเล็กๆสองจุดเป็นไมโครโฟนครับ สำหรับด้านล่างนะครับก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับ docking คีย์บอร์ดนะฮะ ก็สำหรับในส่วนการดีไซน์นะครับเบาๆบางๆถือมือเดียวค่อนข้างเดียวโอเคถือได้อยู่นะครับกับหน้าจอสิบนิ้วนะครับตัวแท็บเล็ตทีนี้มันมีอีกหนึ่งอย่าง คือตัวคีย์บอร์ดนะครับที่ให้มาในชุดเดียวกันเลยแล้วก็จะเป็น flip cover ด้วยนะครับเอาไว้ รองหน้าจอหรือรองตัวแท็บเล็ตนะครับก็ตัวคีย์บอร์ดครับนะครับตัวปุ่มนี่จะเป็นแบบ chiclet keyboard นะครับลักษณะคล้ายๆกับโน้ตบุ๊กสมัยนี้เลยนะครับเป็นแบบเต็มๆเลยนะครับมีภาษาไทยมาให้ใช้งานมีระยะห่างระหว่างปุ่มนะครับใช้งานได้ค่อนข้างสบายด้านล่างเนี่ยก็จะมี touchpad มาให้ใช้งานนะครับปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาอยู่กันครบนะครับใช้งานได้สบาย เป็นแบบ multi-touch นะครับวัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นพลาสติกเนื้อชั้นดีค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานนะครับตัวคีย์บอร์ดค่อนข้างจะมีความบาง นะฮะสังเกตได้ นะครับด้านหลัง ไม่มีอะไร นะครับด้านหลังไม่มีอะไรก็จะมี ถาดที่เป็นเป็นแผ่นยางเอาไว้รองกันลื่นนะครับแล้วก็จะเป็นฝาปิดนะครับที่จะเป็น flip cover นะครับซึ่งสามารถเอาไว้รองตัว แท็บเล็ตนะครับเป็นแม่เหล็กรองรับอย่างดีแล้วก็จะมีบริเวณนี้ครับจะเป็นตัวเต้ารับนะครับที่เอาไว้ Connect Data กับตัวแท็บเล็ตนะครับประกอบเสร็จปุ๊บนะครับก็เหมือนโน้ตบุ๊กเลยนะครับทีนี้เรามาเช็คสเปคนิดนึงนะครับจริงๆ touch screen ก็ได้นะครับใช้เป็น touchpad ก็ได้ อ่า นี่เลยฮะเป็น ซี พี ยู จากทาง Intel นะครับใน Codename Bay Trial นะครับก็จะเป็น Intel Atom แซด สามเจ็ดสี่ห้า ดี นะครับสัญญาณนาฬิกาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ แรมที่ให้มานะครับจะเป็นแรมแบบ ดี ดี อาร์ สาม สอง กิกครับ กราฟิกการ์ดที่ใช้ก็จะเป็น Intel เอช ดี Graphics ครับสำหรับ พื้นที่การเก็บข้อมูลนะครับก็จะเป็นแบบหน่วยความจำภายในขนาด หกสิบสี่ กิกนะครับสามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้อีก หกสิบสี่ กิกครับ ก็เรารู้สเปคกันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาลองใช้งานคร่าวๆกันดูนะครับก็ สายเราอยู่แล้วเราจะลองแบบแนว Entertainment นิดนึงนะครับก็จะเปิด YouTube ฟังเพลงให้ดูก็จะได้ดูเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของการประมวลผลภาพนะครับแล้วก็การรับสัญญาณ Wi-Fi ด้วยนะครับอ่ะมาลองฟังกันดูนะครับอ่ะไปฟังกันเลยครับ
เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทุกทนเท่าไร ที่ฉัน ต้องเผชิญการจากลา เจ็บปวดแค่ไหน เสียใจไม่เห็นน้ำตา ในเวลาที่ฉันไม่มีใคร คืนและวันที่เปลี่ยวเหงาจับใจ ฉันเข้าใจได้รู้ว่ามันสายไป อยู่บนถนน ที่ยังอีกไกล จุดหมายที่ฉันไปไม่มีเธอ
โอเคนะครับ ก็เป็นไงครับ ได้เห็นได้ฟังกันไปแล้วนะครับ ภาพก็คมชัดตามสไตล์นะครับ แล้วก็เรื่องของเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีแล้วก็โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาแท็บเล็ตรันบน Windows แปด นะครับ ตัวนี้เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ ก็สามารถ ลองเล่นได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยแถมตัว Microsoft Office มาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวแถมมาด้วย สามารถใช้งานได้เต็มที่เลย ไม่ต้องกลัวโดนจับลิขสิทธิ์นะนะครับ ก็มันใช้งานได้ สอง อย่าง แท็บเล็ต หนึ่ง อย่าง แล้วก็มีคีย์บอร์ดมาให้ใช้งานเป็นแบบ Office ได้เลยนะครับ มีตัวซอฟต์แวร์มาให้ มีคีย์บอร์ดมาให้สบายเลยยก Office ไปนอกสถานที่ได้เลยนะครับ ก็ไปลองกันดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาไปไหนๆสบายแล้วล่ะนะครับ เมื่อก่อนพกแท็บเล็ตอย่างเดียวไม่มีคีย์บอร์ดตอนนี้ครบเครื่องแล้วนะครับ ก็ ราคาน่าจะจับต้องได้ง่ายนะครับ อยู่ในระดับหมื่นกลางๆนะครับ ไปลองหาซื้อกันดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาวันนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง HP ประเทศไทยนะครับ ที่ส่งมาให้เราได้ unbox ให้แฟนๆได้ดูกันนะครับ ผมและทีมงานก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ